ลึกๆลึกๆคืออิจฉา ลึกๆคืออิจฉาใครอิจฉาน้าต่าย อิจฉาน้าต่ายที่มีบ้านสองชั้น แต่ก่อนแต่ก่อน แต่ก่อนเสียศูนย์เนี่ยบ้านบ้านของเสียศูนย์เนี่ย หลังเล็กหลังเล็กๆเองนะหลังเล็กๆหลังชั้นเดียวที่ติดกับบ้านยายอ่ะ อืมที่ติดกับบ้านยายอ่ะ ใหญ่กว่าเถียงนานิดหน่อยใหญ่กว่าเถียงนานิดหน่อย นั่นแหละ บ้านเขานั้นใหญ่กว่าเถียงนานิดหน่อย ไม่ได้ใหญ่เท่ากับบ้านพ่อไปเอกที่ไม่มีฝานะณตอนนั้น ไม่ จากนั้นเนี่ยอยู่นานเข้านานเข้าเนี่ยด้วยความด้วยความคิดของ ของเสียศูนย์คือ วิธีการถ้าอยากได้ที่ดินถ้าอยากได้ที่ดินของใครเนี่ยมันมันจะ คนอื่นเขาจะมองไม่ออกแต่คนอยู่ในครอบครัวมองออกว่ามึงอยากจะได้ที่ดินของยาย ถ้ามึงอยากได้ที่ดินของยายเนี่ย มันไม่ยาก สำหรับสมองมึงอ่ะ คือถมดิน ถมไปเรื่อยๆถมดินคือมาอาศัยบ้านยาย มาอาศัยบ้านยายอยู่ มาอาศัยที่ดินยายอยู่ ยายก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าให้มึงพักให้มึงอยู่ เออแต่พอมีเงินไปสร้างบ้านไปไปสร้างบ้านใหม่แล้วเนี่ย อืมมึงก็ย้ายออกไปนะ แต่ที่สำคัญคือทำอะไรรู้ไหม ถมดิน ถมดิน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  อยู่ที่บ้านยาย อืม ถมดินอยู่ที่บ้านยาย แล้วถมไปทีละเล็กทีน้อย อยู่ดีๆวันดีคืนดีมึงก็บอกว่าถมดินสี่หมื่นทั้งๆที่มันไม่ใช่เลย ทั้งๆที่มันพื้นที่เล็กๆมึงจะไปถมพื้นดินสี่หมื่นได้ยังไง มึงคิดว่ายายอายุห้าสิบหกสิบหกสิบจะเจ็ดสิบปีแล้วคงคงสมองเลอะเลือนมึงจะพูดว่าถมไปแสนหนึ่งก็ได้ อืมมึงอาศัยอาศัยความแก่เอ้ยกูจะ หลอกแม่ก็ได้ว่าเอ้ยถมไปเท่านั้นเพราะว่าไม่ได้จดอะไรไว้ เอ้ยยายเนี่ยถมดินไปแสนหนึ่งนะมึงจะพูดอย่างนั้นก็ได้มึงไม่ต้องพูดสี่หมื่นก็ได้ แต่ความขี้โกงไงความขี้โกงที่มันอยู่ในหัว พยายามถมดินถมดินไปยายเลยบอกว่า ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหา เดี๋ยวมันจะมีปัญหา
หยุดเถอะนะแป้ง ถ้าอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อน้องชมพู่หยุดเถอะ หยุดสร้างเวรสร้างกรรมขอร้อง นะฮะอย่าให้สังคมจะต้องมีความสับสนวุ่นวายอะไรอีกเลยค่ะ
อันนี้มันก็จะเป็น อันนี้มันก็จะเป็นปมด้อยของมึง ปมด้อยหลายๆอย่างที่มึงเก็บไว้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 แล้วก็เก็บไว้ ที่มันฝังรากลึกที่อยู่ในใจ ผมถึงบอกแล้วว่ายังไงนะ อืมยังไงมึงก็อยู่มึงก็อยู่ที่บ้านกกอกเนี่ยอยู่ลำบาก อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้กู ดูดวงให้มึงเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม อยู่ไป เห็นคนอยู่ในครอบครัวมีความสุขตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความสุขวันๆก็นั่งแต่อยู่ในแต่ในรถ อืมนั่งมโนนั่งพูดปัญญาอ่อนอยู่ในรถ นั่นคือเวรกรรม เออนั่นแหละ มันเป็นเวรกรรมของเขา มันเป็นเวรกรรมของเขา รู้ไหม ชีวิตเนี่ยมันเหมือนโดนขัง ชีวิตโดนขังอยู่ในรถ อืม ขังอยู่ในรถ มันเป็นเวรกรรมมึงต้องโดนขังอยู่ในรถ ขังอยู่ในล้อรถที่เลื่อนได้ไง บ้านเป็นแค่ที่ให้หลับนอน ตื่นเช้ามามึงก็สตาร์ทรถ แล้วก็โดนขังอยู่ในรถ คนขี้เกียจคนขี้เกียจทำกับข้าว ไม่อยากทำกับข้าวไม่อยากล้างจาน ห้องครัว มึงคิดมึงความคิดของมึงคือห้องครัวของมึงก็คือว่าไปร้านอาหาร ไปร้านอาหารกินข้าวแล้วก็จบกูไม่ต้องล้าง เนี่ยชีวิตชีวิตมึงอะเป็นอย่างนี้มาตลอด มึงถึงเป็นคนขี้เกียจ มึงถึงเป็นคนขี้เกียจ มึงมึงถึงเป็นคนชอบใช้สมอง ใช้สมองในทางที่แย่ๆน่ะจริงๆ ไม่ค่อยใช้กำลัง มึงถึงเลือกไง มึงถึงเลือกเลือกอะไรรู้ไหมเลือกหาผู้ชายที่โง่ๆ เออเลือกหาผู้ชายที่โง่ๆเพราะมึงจะได้ใช้งานเขา มึงต้องฉลาดกว่าเขาต้องหาผู้ชายที่โง่ นั่นแหละ เออแล้วก็ด้อยค่าเขาแล้วก็บูลลี่เขา แล้วก็ดูถูกเขา เออ นั่นแหละผมผมจึงเคยบอกแล้วหลายครั้งหลายรอบว่า บางครั้งบางทีถ้ามีผัวน่ะให้เกียรติเขาด้วย เออมึงต้องให้เกียรติเขา นี่แหละนานไปนานไปเนี่ยนานไปนานไปคนคนก็จะได้เห็น มึงเริ่มแล้วนะ มีความรู้สึกไหมมีมีความรู้สึกว่ามึง มึงโดนขังไหม อืมรู้สึกว่ามึงโดนขังนะ บ้านได้นอนแค่กี่ชั่วโมง บ้านเนี่ยได้ได้นอนแค่กี่ชั่วโมง มึงได้นอนแค่กี่ชั่วโมงเอง แล้วทุกวันทุกวันก็อยู่ในรถมึงก็โดนขังอยู่ในรถนั่นแหละ คนที่โดนขังอยู่ในรถคืออะไรรู้ไหม มึงไม่มีที่ไป มึงไม่มีเพื่อนมึงไม่มึงมึงไม่รู้จะไปไหน อืม นั่นแหละชีวิตของ ชีวิตของมึงนะ ถามว่ามึงมีความสุขแล้วไปไร่ไปสวนไปนั่นไม่มึงไม่มีความสุข อืมมึงคุ้นชินกับการใช้งานคนไง ให้คนเป็นขี้ข้าไง นั่นแหละ ตอนนี้ไม่มีขี้ข้าแล้ว ตอนนี้ไม่มีขี้ข้าสำหรับมึงแล้ว คนก็จะเริ่มเห็น อืม เริ่มเห็นความอิจฉาริษยา ของมึงนั่นแหละ เริ่มเห็นปมด้อย แล้วคนแล้วคนก็จะเข้าใจว่าทำไม ทำไมลูกมึงถึงตาย อืม มึงเข้าใจไหมเออ เนี่ยมันกำลังทำให้คนอื่นเขาเห็นว่าลูกมึงตายเพราะอะไร ความอยากความอยาก ความอยากอยากเอาชนะ ความอยากจะเอาชนะทุกคน อยากจะเอาชนะทุกคนที่อยู่ในครอบครัว อยากจะเอาชนะพ่อ อยากจะเอาชนะแม่ตัวเอง ว่าฉันนี่แบบโอ้ยกูต้องรวยกูต้องมีเงินกูต้องรวยกับพวกมึงทุกคนกูต้องรวยกับหมู่บ้านแห่งนี้ คุณเห็นไหม สิ่งที่มันพูดแบบสิ่งที่มันพูดปมด้อยทั้งนั้น ถ้ากูถูกลอตเตอรี่มา กูจะไม่แบ่งให้พวกมึงโอ้ย ไม่ได้อยากได้กับมึงหรอก แต่มึงแต่มึงก็พยายามพยายามดึงเอามาพูดไง พยายามดึงเอามาพูด แล้วกูถูกหวยไม่แบ่งมึงมึงเกี่ยวอะไรกับพวกกูวะถูกหวยก็เรื่องของมึงดิ เออถ้ากูมีเงินนะกูมีเงินกูได้ผัวฝรั่งนะกูจะไปซื้อรถเออกูซื้อรถคันแรงแพงกูจะมาเบิ้ลใส่หน้าบ้านพวกมึงแน่ นั่นไง นั่นคือปมด้อยไง นั่นคือปมด้อยคืออยากคืออยากจะแกล้งอยากจะแกล้งอยากจะเอาชนะคนอยู่ในครอบครัวของตัวเอง นั่นเป็นอย่างนั้น คุณคุณคุณเห็นไหมเห็น นั่นแหละนานไปนานไปก็จะเห็นทุกท่านจะเห็นนี่คือปมด้อยปมด้อยที่มันฝังรากลึกมาตั้งแต่เกิด อืม แล้วพยายามเอาชนะแล้วพยายามโหยหาอะไรรู้ไหม เขาพยายามโหยหาสิ่งที่ทำยังไงก็ได้ให้กูอยู่เหนือทุกคน ให้กูอยู่เหนือทุกคน เออ พยายามออกมาอวดให้กูมีรถสี่ประตูกูมีรถสี่ประตูมันตื่นเต้นตรงไหนมากูอยากจะไปออกก็ได้ ดาวไม่กี่ตังค์หรอก ดาวรถนะ สี่ประตูแล้วไงวะ ไม่ได้เห็นมัน โก้เท่บ่ โอ้ยกูดีจ้าบเนาะกูมีรถสี่ประตูนี่แค่นี้มึงก็เอามาพูดแค่นี้เอามามาพูดให้แบบเออกูมีรถสี่ประตูพวกมึงไม่มีเอ้า นั่นแหละ ปมด้อย ถ้าย้อนไปท่านถ้าท่านย้อนไปดูตั้งแต่วันวันที่น้องหายนะ ท่านจะเห็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นว่า ครอบครัวบ้านหลังเนี่ย บ้านหลังนั้นน่ะ บ้านของเสียศูนย์ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง นั่นคือการแข่งขัน น้าต่ายก็มีบ้านสองบ้านสองชั้นนะ อืมแต่ไม่ได้ต่อเติมถ้าต้นไปเอาไปเปรียบเทียบนะ เอาบ้านน้าต่ายกับบ้านอีเสียศูนย์มาเปรียบเทียบ <coughs> ท่านจะเห็นอะไรที่มันชัดเจนว่า เขากำลังแข่งขันเขากำลังแข่งกัน เออเขากำลังแข่งกัน ลึกๆลึกๆคืออิจฉา ลึกๆคืออิจฉาใครอิจฉาน้าต่าย อิจฉาน้าต่ายที่มีบ้านสองชั้น แต่ก่อนแต่ก่อน แต่ก่อนเสียศูนย์เนี่ยบ้านบ้านของเสียศูนย์เนี่ย หลังเล็กหลังเล็กๆเองนะหลังเล็กๆหลังชั้นเดียวที่ติดกับบ้านยายอ่ะ อืมที่ติดกับบ้านยายอ่ะ ใหญ่กว่าเถียงนานิดหน่อยใหญ่กว่าเถียงนานิดหน่อย นั่นแหละ บ้านเขานั้นใหญ่กว่าเถียงนานิดหน่อย ไม่ได้ใหญ่เท่ากับบ้านพ่อพระเอกที่ไม่มีฝานะณตอนนั้น ไม่ จากนั้นเนี่ยอยู่นานเข้านานเข้าเนี่ยด้วยความด้วยความคิดของ ของเสียศูนย์คือ วิธีการถ้าจะได้ที่ดินถ้าจะได้ที่ดินของใครเนี่ยมันมันจะ คนอื่นเขาจะมองไม่ออกแต่คนอยู่ในครอบครัวมองออกว่ามึงอยากจะได้ที่ดินของยาย ถ้ามึงอยากได้ที่ดินของยาย มันไม่ยาก สำหรับสมองมึงอ่ะ คือถมดิน ถมไปเรื่อยๆถมดินคือมาอาศัยบ้านยาย มาอาศัยบ้านยายอยู่ มาอาศัยที่ดินยายอยู่ ยายก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าให้มึงพักให้มึงอยู่ เออแต่พอมีเงินไปสร้างบ้านไปไปสร้างบ้านใหม่แล้วนะ อืมมึงก็ย้ายออกไปนะ แต่ที่สำคัญคือทำอะไรรู้ไหม ถมดิน ถมดิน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  อยู่ที่บ้านยาย อืม ถมดินอยู่ที่บ้านยาย แล้วถมไปทีละเล็กทีน้อย อยู่ดีๆวันดีคืนดีมึงก็บอกว่าถมดินสี่หมื่นทั้งๆที่มันไม่ใช่เลย ทั้งๆที่มันพื้นที่เล็กๆมึงจะไปถมพื้นดินสี่หมื่นได้ยังไง มึงคิดว่ายายอายุห้าสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วคงคงสมองเลอะเลือนมึงจะพูดว่าถมไปแสนหนึ่งก็ได้ อืมมึงอาศัยอาศัยความแก่เฮ้ยกูจะ หลอกแม่ก็ได้ว่าเอ้ยถมไปเท่านั้นเพราะว่าไม่ได้จดอะไรไว้ เอ้ยยายเนี่ยถมดินไปแสนหนึ่งนะมึงจะพูดอย่างนั้นก็ได้มึงไม่ต้องพูดสี่หมื่นก็ได้ แต่ความขี้โกงไงความขี้โกงที่มันอยู่ในหัว พยายามถมดินถมดินไปยายเลยบอกว่า ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เดี๋ยวมันจะมีปัญหา เออ สุดท้ายเป็นยังไง แผนการอยู่ในหัวมึงคือกูถมดินแล้วกูจะได้กูจะได้ที่ตรงนั้น ถ้าเกิดว่าตายายหา หาเงินมาจ่ายไม่ได้ที่ตรงนั้นเขาก็จะเขาก็จะซื้อเอาซื้อในราคาถูกๆเพราะลูกซื้อดินกับพ่อกับแม่ เออสุดท้ายมึงไม่ได้ เออสุดท้ายสุดท้ายมึงไม่ได้มึงก็เกลียด มึงไม่ได้ พอมึงไม่ได้ปุ๊บก็เกลียด เกลียดเกลียดยังไงเกลียดพ่อเกลียดแม่ นั่นแหละ ผมถึงบอกแล้วไงว่า พอออกไป สิ่งที่เขาทำคือทำบ้านสองชั้น ไปแข่งใคร แข่งกันน้าตาย แข่งกันแข่งกัน คือมันฝังมันเป็นเรื่องพวกเนี้ย มันก็จะมองมันก็จะมองว่าพ่อแม่พ่อแม่ไม่รักมันพ่อแม่แกล้งมันอย่างนั้นอย่างนี้ ฝังอยู่ในหัวตลอด แต่สิ่งที่คุณมีอยู่นะมันมีเยอะกว่าเพื่อนอีกนะ แต่คุณก็ไม่พอ ไม่รู้สิคุณก็ไม่พอใจสวนยางก็มีที่คอกแพะก็พ่อก็ให้ อืม มันก็มันก็ไม่รู้จะ ยังไงแล้วเนี่ย อืม